มาไข่เจียวหมูสับร้อนๆสดๆนี่สดแค่ไหนนี่ไข่นี่หมูสับนี่ เรียบร้อยเสร็จละกระทะนี้ก็ทอดได้แค่นี้แหละ ไล่ไฟหน่อยไล่ไฟหน่อยเอาน้ำมันลง ไข่เจียวของใครลูก ไข่เจียวของใครนะ ไข่เจียวของน้ำโมสิใช่ไหม ของกูได้ไงล่ะของหนูเหรอ ใช่ป่ะ เปิดไล่น้ำมันหน่อย4ใบอะกระทะนี้ทอดไม่เคยฟูหรอก ทอดอย่างนี้แหละเอาแค่อร่อยพอนี่ไม่ต้องเอาหน้าตา เอาแค่อร่อยพอ กรอบแน่นอน มันออกมาเหมือนนี่มากกว่าเลยว่ะไข่ระเบิดนะ โอ้ยไม่ต้องระเบิดก็ได้เพื่อน กระทะนี้ก็ทนดีนะ ตักจากใน TikTok ว้าวร้อนร้อนร้อนจริง ว้าวร้อนเกินหุงเอง ข้าวหอมมะลิตาดอกบัว สั่งได้นะครับแต่เราไม่ได้ขายข้าวตาดอกบัว <laughs> เราขายข้าวฉะเชิงเทราเราไปดูที่ร้านได้นะ S T S B and T จีพะทะเนาะไปดูได้เนี่ยในลาซาด้านะ ไป ขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้นะครับอมจะผุทะลุปัญญาอมยำผ่านจะผุกิริมิตินักกลางในวังเอกวิติประสิทธิเต ให้เพื่อนๆประสิทธิเมให้ตัวเราครับผมข้าววันนี้ เหมือนจะแฉะไปนิดนึงนะมัน หม้อข้าวมันไม่ค่อยดีละ โทษทุกอย่างไม่โทษตัวเอง <laughs> ไม่ใช่หม้อไม่ดีจริงต้องกด2รอบ3รอบ มันดีดก่อนแล้วพวกเราก็กดแดงอีกทีนึง มาแล้วครับ ก็ดีใจเกินเบอร์ดีใจเกินไปร้อนร้อนข้าวอ่ะร้อนกว่าระวัง
ร้อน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 
ข้าวไข่เจียว
ข้าวร้อนมากดูควันนะอย่าเพิ่งอันนั้นนะดูดิควันแบบ ไข่เจียวน่ากินไหมลูก
ไข่เจียว
ไข่เจียวหมูสับ
ไม่กระปุก
รอก่อนอ๋อเอาซอสมะเขือเทศไหม
ครับ
เอาไหม
ชิมก่อนไหม ร้อนมากร้อนมากอ่ะ เป่าเป่า
อืม
โอ้โหเป็นไงบ้าง
โอ้ย
ไม่เปลี่ยนเรื่องเดี๋ยว
โอ้ย
อร่อยไหมอร่อยไหม
เสืออร่อยไหมป้าถามอร่อยไหม
โอ้ยครับ
ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
ไหนดูดิ หันหน้ามา
ฮะหัน
อย่าเพิ่งถามให้เขาหันหน้ามาก่อนฮะ
กิบ กิบ
10 คะแนนเหรอเยี่ยมไหมเยี่ยมไหมชูก่อน
โอ้ย
เยี่ยมไหม
โอ้ไอโอไอโอไอ
อยาก นี่ กำลังดูโทรศัพท์อยู่ไงชูนิ้วก่อนเยี่ยมเปล่า
เยี่ยม
เหมือนกูบังคับเขาเลยวะ
โอไอ
10
เหมือนกูบังคับเขายังไงก็ไม่รู้
กดไอ ไอกดอ่ะ
อะ สรุปว่าไม่เอาซอสเหรอเอาไหม
ไม่เอา
เอาละเอาอะไรนะ
เอาของกูเทพ
เดี๋ยวหมุนอย่าหมุนราดเลยนะ
โอไอ โอไอ
อ่ะ
โหควันวิบขนาดไม่ร้อนจริงเหรอ
ดูดู
โห
โอไอ
เสือ
เอาแค่นี้ก่อนไหม
ก่อนพอพอก่อนพอ
โอโกน
ขอก่อน ไหนชิมหน่อยสิ เป็นอะไรลูก
เป็นกากิน
เราไม่ทำผมหน้าลูกดีๆดูเละไปหมดวิ่งเหงื่อแตก
มันเหงื่อ
แบ่งกันกินแบ่งกันกินอ๋อเห็นเอาช้อนมาทำเป็นส่งเสียงแบ่งกันกิน ใครคนนี้ใครทำให้กินใครทำ
กา อ๋อม
เป็นไง เยี่ยมมะ
เยี่ยม
กำลังสนใจไอ้นั่นอยู่อย่าทำแบบนั้นเดี๋ยวโดนมือปะ ชิมหน่อยดิเป็นไงมีรสชาติเป็นไง โอเคไหม
ก็
อร่อยไหมกี่คะแนน
เปิด
นี่10 คะแนนมาอวยทั้งแม่ทั้งลูก ชิมหน่อยดิ หาข้าวทานกันด้วยนะเพื่อนๆ ไข่เจียว หมูสับง่ายๆอะไรนะ
ไม่งกก็จริงไม่หมดหรอก ทำเสียงแหม
อ๋อทำเสียงหวงเหรอ
เออ
ข้าวก็มีเยอะไข่ก็มีเยอะลูกทอดใหม่ก็ได้ไม่หวงของกัน โอเคฮะทานกันด้วยกันเพื่อน ขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้นะครับ
แกงกากิน
แบ่งกันกินแบ่งกันกิน
เย่เย่แกงกาเลย
อย่าหวงของนะอย่าทำแบบนั้นลูกกินข้าวเราทำแบบนั้นไม่ได้มันจะ อันนั้นออกมา
กา
เปลี่ยนชุดแล้วเปลี่ยนชุด <laughs> ชุดนี่ตึงชุดนี่ตึงยิ่งกว่าหน้าอีกอ่ะ อร่อยจริง เหมือนข้าวไข่เจียวด้วย <laughs> แล้ว หาอะไรทานกันด้วยนะ ไข่4 ใบ หมูนิดเดียวเองเนาะ หมูไม่ถึง10 บาทหรอกใส่ไปอ่ะเนาะ ไปตลาดแล้วคนละครึ่งด้วยเพื่อนเนาะไข่กี่บาทโบ
50เหลือ25ไง
ไข่50 บาท10 ใบฮะ
อืม
เราใช้ไป4 ใบ มื้อนี้ตกเท่าไหร่จ๊ะคำนวณนี้
ใบละห้า
อ่ะ30เนาะตีไป30 บาทเนาะข้าวหมู
นี่เงี้ย
ถ้าก็ค่าน้ำมันตีไปก็ไม่เท่าไหร่นะถ้าไปซื้อเขาเท่านี้ก็สี่ใบก็น่าจะเป็น100นะเนาะ
ลากินแกงกากิน แกงกากิน
<laughs> แบ่งกันกินมาขออีกคำนึง พี่เกียจไปตักแต่ป้าทำกับข้าวเพิ่ม อ่ะอามนโม
ใหญ่ไปลูก
อาม
เอ้ ยอะไร
อันนี้ของใคร
กา
ใหญ่ไหมคำใหญ่ไหม
ครับ
ใหญ่จังไหม
ไปกัน
เอา
อ่ะเห็นไหม
มันค้างไว้นานเมื่อกี้นโมพูดว่าอะไรนะ
ข้าวไก่เจียวก็กินงาน
ข้าวไข่เจียวนะกินจังเมื่อกี้มันหกนะคุณนโมพูดว่าอะไรนะ
โคครับ
หกแล้วเหรอใช่ไหมเมื่อกี้เขาหล่นบอกหกแล้ว
พอกู
ลากันไปด้วยคำนี้ครับผมหาข้าวทานกันด้วยนะครับผม
ได้น้ำ
อย่า
อร่อย
พอแล้วลูกพอแล้ว
อ
ไปคนข้าวมากินบ้างดีกว่าปะ
ีกัน
หาข้าวทานกันด้วย Have a nice day ครับผม ขอเป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน เป็นคนดีรักษาความดีและความดีจะรักษาคนเดียวเช่น โอ้ยลิ้นพันกัน เป็นคนดีจงรักษาความดีไว้และความดีก็จะรักษาคนดีเช่นเดียวกันครับผมบ๊ายบาย ใครมีทุนทรัพย์ก็ ช่วยเหลือกันได้นะครับทาง เขาเดือดร้อนทางภาคใต้นะครับ โอเคเขามีศูนย์รับบริจาคกันมากมายนะไทยช่วยไทย ไม่ใช่ไทยช่วยไทยแล้วใครจะช่วยกันบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
ไก่ไก่
โหทำไมมืด
ไก่ไก่
บ๊ายบายอะไรนะ
ไก่ไก่กาม
ชอบกดอะไร ชอบกดไลค์พูดดิ ชอบกดไลค์
ไก่
ใช่กด
เฮ
ถูกใจกด
กาม
สบายสบายสไตล์
ไก่เอา
บ๊ายบาย บายก่อนเด้
ไก่ไก่เอา
บ๊ายบายด้วยเร็ว
ไก่ไก่กาม
ไม่นอนแบบนี้กินข้าวไม่ได้
ทำดีๆดิลูกลุกขึ้นเร็ว
บ๊ายบายดีๆเรา เมื่อกี้วิ่งมาดูไข่ไว้ว่าไข่เหลือเยอะหรือเปล่าบ๊ายบายมามิ
ไก่ดี
เจอกันครับผมหาอะไรทานกันด้วยครับเพื่อน